อ่ะผมบอกเลยถ้าสันดาสันดารู้ว่าทำได้เดี๋ยวก็จะมากันเองเพราะไม่อยากรื้อตู้แล้ว
ครับ
เชื่อผมได้เลย
ผมมั่นใจอยู่ครับเรื่องเรื่องเรื่องที่ผมลงเครื่องเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจแบบว่า
อืม
อันนี้ทำการแวะเติมน้ำยาแอร์
เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเอาแค่
เก็บโรงเรียนก็กินไปสิรถ
ครับผม
แค่ครูเนี่ย
ตู้โรงเรียนนะเออ
แวะสองนาที
รถตู้เหอะรถตู้โรงเรียนอะแอร์มันเย็นไม่สู้อย่างเงี้ยพอเนี่ยไปทำแป๊บเดียว เอาละปีหน้ามาทำนะปีหน้ามาทำต้องทำทุกปี ก็พี่ก็เป็นคนตั้ง limit ได้เลยครับทำปีละครั้งปีครึ่งครั้งนึงอะไรก็ว่า แต่แอร์เหมือนผมรู้ว่ามันต้องล้างปีละครั้งนะ
นี่น้ำมันของแอร์ นี่ตัวที่ออกมาครับผม
ผมให้ลูกค้าพอเข้ามาปุ๊บผมผมเขียนใบให้เลยนะ
ตัวที่ออก
ก็เก็บเช็คฟรีหกเดือน
อ่า
หกเดือนผมไม่ได้อะไรเลยนะ
อ่าฮะเข้าใจอยู่
ผมเช็คให้ฟรีเป่ากองฟรีแต่ผมได้ไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับปากเขาละ
อ่าอ่า อ่าฮะแต่ผมว่าได้
คือญาติญาติพี่น้องก็จะแนะนำมาตลอดอ่ะ
อ่านั่นแหละครับเฮ้ยร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ดูแลดีเออดูแล
อย่างน้อยมันมันไม่เคยเห็นไงที่ใครบอกว่ามันดูแลหลังการขายฟรีให้อะไรเงี้ย
ทำไหม
กำลังดู
แต่เราทำเราทำเพราะว่าได้รอบสองมันได้น้อยอยู่แล้วล่ะอย่าไป
กำลังแวะ
อ่าฮะแต่มันได้อะ
หวังเลย อ่าแต่มันได้ได้ได้เป็นก้อนใหม่มา
ได้ได้ใจเขาเลยอือฮึ
ผมอยู่ได้เพราะแบบนั้น
นั่นแหละครับ แนะนำโอ้พี่ทำไม่ทำโอ้ดีดีด้วยดีดีไม่ต้องไม่ไม่ต้องหกก็ได้พี่สักเก้าสิบวันก็พอแล้วสามเดือนนี้เขาก็ยิ้มแล้ว
ครับ
อืม เก้าสิบวันนี้เขาก็ยิ้มแล้วคืออย่างน้อยเขายังมีที่พึ่งไง
ใช่
คือคนขับรถมาไม่มีที่พึ่งชักเขาก็จะแบบเครียดแล้ว
แล้วก็ไม่แล้วก็ขาดความกล้าที่จะเข้าร้านเพราะว่าเขาเขาเคยเจอแหละเข้าไปปุ๊บเออาเธอคือเติมน้ำยาเขาละ
ใช่ อ่านั่นแหละไม่ตรวจไม่หือไม่อืออะไรเลย
คือน้อยน้อยที่สุดนี่คือจ่ายละค่าเติมน้ำยาคือแล้วเติมมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วยนะ
นั่นแหละ เออ อืม
เขาเลยทำให้เขาแบบไม่กล้าเข้าร้าน
อ่าฮะ
ใช้จนนู่นแหละครับไม่เย็นนั่นแหละ
นั่นแหละ
แต่ของผมลูกค้าผมที่เขาจะสบายใจตรงที่เข้ามาเลย
อ่าฮะ คือเล็กๆน้อยๆอ่ะเราทำได้ทำอืม
คือเรามันเกิดมาเพื่อบริการ เป่ากงเป่ากองล้างพัดลมอะไรเงี้ย
น้ำแค่เนี่ยไม่ต้องมาเครื่องหรอกน้ำเกาะฉีดแค่เนี่ยเขาก็ดีใจแล้วเฮ้ยทำแล้วเว้ย อืมอ่ะอันนี้ครับอันนี้ครับอันนี้เช็ครั่วถ้ามันเขียวก็คือปกติ นั่นแหละครับ
นี่มันก็ขึ้นให้แล้วนี่ครับว่าลบยี่สิบเก้าเนี่ย
ครับผม อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ
นี่ก็อันนี้ก็หลอดมันลงไปอยู่แล้วนี่
ก็แปลว่าปกติแล้วว่ามันใกล้ประมาณสามสิบนั่นแหละแต่ถ้ามันดีดขึ้นมา แปลกๆอ่ะอ่ะแล้วก็มาแล้วรู้แล้ว
ปกติรถทั่วไปผมว่าถ้าเครื่องแว็กไอ้นี่หน่อยก็ประมาณสักยี่สิบนาทีก็เหลือๆเนาะ
คือส่วนใหญ่ก็สิบห้าพี่
สิบห้าใช่ไหม
สิบห้ากับสาม
แต่อย่างเครื่องเราใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมมันมันโอเค
ใช่ใช่ แล้วแต่เลยครับผมนี่ผมไม่สูตรโตโยต้าทำนาทีเดียว
อืมเนาะมัน
เช็ครั่วนาทีเดียวได้แล้วส่งรูปงานสี่พันห้า สองพันห้า สามพันห้า อันนั้นไม่ได้ฝัดด้วย
ครับ
<laughs> อืม ถามว่าเย็นไหมสุวัดลูกค้าจะรถเย็น
คือมันเย็นขึ้น
อืม
แต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติ
อ่า
ของความเย็นที่มันควรจะเป็น
อ่าฮะ อืม
คนเราถ้าไม่ร้อนก็ไม่เข้าไปร้านอยู่แล้วพอเข้าไปร้านไปเจอน้ำสายยางหน่อยนึงมันก็เย็นแล้วแอร์
ใช่ครับ
ไม่ต้องยังไม่ต้องทำอะไร <laughs> ใช
ครับแต่แค่มันจะเย็นนานแค่ไหนแค่นั้น่เอง
ทำไม
ไม่
เปลี่ยนไงเปลี่ยนคอมนะคอมมันน็อก อ่า
การทดสอบการรั่วผ่าน
พี่ต่อตรงไหนมาไม่น่าจะได้
เดี๋ยวให้แกมาเห็นก่อน
ใช่ใช่
แกจะได้รู้
เรียนแล้วก็จะก่อน อ่าพี่นี่ครับ นี่ครับอ่าทดสอบรั่วผ่านนะครับคือไม่รั่วครับพี่ก็ exit ออกได้เลย
ครับ ก็ ตัวนี้หรือตัวนี้อ๋อตัวนั้น
ครับตัวนั้น นี่ครับอ่า
ได้ครับเสร็จแล้วห้านาทีก็ exit ออก
อ่า exit ออกครับ อ่าไปที่ชาร์จน้ำยาครับ
ชาร์จน้ำยา
โอเคครับ ชาร์จจะมีสองชาร์จอันนี้ชาร์จเป็นรถสันดาปอันนี้เป็นไฮบริดหรือไฟฟ้าเราเลือกที่ปกติและกดโอเคครับ
ครับ
อ่า ล้างท่อจะล้างไหมไม่ล้างเราก็ปิดครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวก็กดติ๊กไปเลยครับ นั่นแหละครับ อ่าไม่ใช่เติมน้ำมันคอมเติมเติมน้ำมันคอมนี้ออกมาอยู่เท่าไหร่ใช่ครับอ่าอันนี้
อ๋อเราต้องดูที่ที่ที่ตัวนั้น
อันนี้เก้าสิบบวกสองก็เป็นเก้าสิบสอง จิ้มไปที่เก้าสิบสองครับโอเค อันนี้สารเช็ครั่ว ยู วี ถ้าพี่มีก็ใส่ตรงกระป๋องด้านข้าง
ครับ
แล้วก็เติมแล้วก็ใส่เลขแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เติมก็ไม่เป็นไร นะครับส่วนชาร์จอ่าข้อมูลอันนี้กดตรงนี้นะพี่ชาร์จจากข้อมูล จิ้มเลยครับอ่าพี่หาฟอร์ด นี่ครับตรงนี้ตรงสอดตรงนี้อ่าฟอร์ดครับลองดู อ่าครับลองดูว่าจะมีไหมอ่าตัวไหน
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ครับต้องไปไหน
คนเหลือง
อ่าแล้วก็เลื่อนซ้าย เรนเจอร์มีไหม ลองดูมี Ranger อ่า
ตัวนี้เนาะ
Ranger อ่านั่นแหละครับจิ้มไป ก็จิ้มไปครับข้างบนก่อน เนี่ยก็สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมอ่าผมถามก่อนถ้าไม่ใช่เราแก้ได้ครับอันนี้คือเบื้องต้นของตัวเครื่องจะบอกประมาณนี้แล้วเติมปุ๊บสองสายครับพี่
อ่า ครับ
นี่ครับตัวนี้ แอล พี บวก เอช พี ผมแนะนำให้เติมสองสายเพราะว่าเวลาเราสตาร์ทเดี๋ยวเราจะต้อง run ทั้งสองระบบเดี๋ยวเราไม่มีตอนสุดท้ายอีกทีอันนี้เสร็จแล้วเติมเก้าสิบสองปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บพี่กดโอเคเลยครับ อ่าครั้งแรกเขาจะเติมน้ำมันคอมเข้าไปก่อน ต่อท่อปุ๊บต่อท่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บ coupling โอเคกดโอเคได้เลยครับเพราะนี่เราเปิดอยู่แล้วใช่ไหมเปิดแล้วก็โอเคโอเคเลยครับอ่า
ครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อน
กำลังล้างระบบท่อ
เดี๋ยว
เมื่อกี้ไม่ใช่เป็นเราไปกดเป็นไอ้นั่นเหรอ
เออ
เนี่ย
ไม่ใช่ไงก็เราก็ปิดไปแล้วอ่ะ อ่า ไม่ล้าง
ถ้าถ้าเปิดให้เป็นเขียวอย่างนี้อ๋อคือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับนั่นแหละครับอ่าโอเคครับกดโอเคที
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็ น้ำแอร์
น้ำยาแอร์ในระบบหรือท่อไม่สามารถทำการแว็ก
โอเคครับงั้นเดี๋ยวแก้ก่อนแป๊บนึงนะอย่างแรกไปที่แว็กก่อนพี่
เดี๋ยว
แว็กเมื่อกี้เรากดเราลืมดูว่าข้างบนมันกดโอเคหรือเปล่า ทำหนึ่งเลยครับหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที แล้วกันนะครับต่อท่อวาล์วด้านข้างแล้วเปิดวาล์วที่ coupling เปิดอัน
อันนี้มันเปิดอยู่แล้ว
เปิด เปิดแล้วครับแล้วก็กดโอเคแล้วครับ
เปิดแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ
อ่าพอแล้วครับ
กำลังล้างระบบท่อ ไม่เปิด
เมื่อกี้มันบอกให้เปิดเนาะใช่ป่ะมันเปิดใช่ครับบอกให้เปิด ผมอยากรู้ อ๋อมันล้างท่อก่อน ยังไม่ยุบดูดแล้วโอเคล้างท่อดูดกลับมาก่อนแล้วค่อยเติมใหม่
ซึ่งขั้นตอนพวกนี้จากจากแว็กไปหาเติมน้ำยาเราจะไม่มี auto
มีมีครับมีมีมีครับมีกดเดี๋ยวจะเปิดโหมด
มีใช่ไหมครับ
auto ได้เลยครับ แต่อย่างที่บอกถ้าเปิดกดโหมด auto อ่ะพี่ก็จะไม่เห็นว่าน้ำมันมันอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นอกจากที่ว่าทำระบบเต็มๆระบบแบบเนี้ยอ่าสมมติอย่างคันเนี้ย
เราจะไม่เห็น
น่าจะได้อยู่ ใช่ใช่เนี่ยน้ำมันที่คาท่อนะ น้ำมันท่ออยู่ เขาหมดทั้งหมดแล้วเขาก็เติมน้ำมันเข้าไว้
แสดงว่าเขาเหมือนเหมือนประมาณว่าเขาไม่มีไม่มีการข้ามขั้นตอน
ล้างล้างต่อ ใช่ครับใช่ครับเขาก็จะให้ทำ
ก็คงเหมือนเหมือนอย่างที่พี่เขาบอกว่า มีอากาศอยู่ในนี้มันจะไม่ไม่ไม่ทำงาน
ไม่ได้ครับใช่ครับนั่นแหละครับ
ก็แค่แค่นั้นเองใช่ไหม
นั่นแหละครับนั่นแหละฮะเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เติมน้ำเข้าอีกสองมิลลิลิตร
ครับ
เรียบร้อยแล้ว อ่าเราเติมน้ำยาต่อเลยครับ อ่าเติมมาครับ
ครับผม แอร์ป่ะ อ๋ออีกคันหนึ่ง อ๋อได้ได้พี่ได้
โอ้ <laughs> ต่อแถวเลยเนี่ย
อ่าครับพี่สตาร์ทเครื่องได้เลยครับพี่
วาล์วอะไรยังไม่ต้องปิด
ยังยังไม่ต้องครับสตาร์ทเครื่องก่อนเลยพี่
ต้องเปิดแอร์เลยไหมครับ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
นะครับเติมเรียบร้อยครับผม
อ่า ปึ๊บอ่าเปิดแอร์ไว้พี่ โอเคครับ อ่าพี่มากดโอเคก่อน กดโอเค ปิดท่อแรงดันสูงครับ
แรงดันสูง
ปิดสีแดง ปิดสีแดงก่อน สีแดงไม่ใช่ปิด ไม่นะอ่าโอเคครับพี่ แล้วก็มากดโอเคครับ อ่า เครื่องทำการปรับแรงดันในช่อง low ไอยช่องห้าเออช่อง low
เหมือนที่ผมพูดนะให้มันอากาศออกจาก
ครับ
สายหมด
นั่นแหละครับ
อย่าให้มี
ก็ถ้าเราไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีการไปถอดตอน
แรกอ่ะเออเออมันก็ได้
ข้ามขั้นนะเนาะมันก็ไม่มีอะไร
นี่แหละดูคันนี้แหละเนี่ยทีเดียวแฟดด้วยเลย
ครับ
อ่าโอเคครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นี่ครับชาร์จไปแล้วกดโอเค
ครับนี่ครับแล้ว
ไลฟ์เสร็จก็คือปิดวาล์วสีน้ำเงินครับ แล้วก็ปลดออก โอเค อยู่ที่ สี่สิบ ครับ โอเคครับ
นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม
อ่าอันนี้ก็ปลดออกครับพี่ อ่า โอเคครับ เสร็จพี่ก็กดไปที่ อ่า ปริ้นก่อน อ่า print print ปึ๊บ อ่า คราวนี้เครื่องเข็มค้างใช่ไหมครับ เรากดที่ Recovery เลยครับ กดโอเค กดโอเคอีกทีหนึ่ง
อ๋ออันนี้หมายถึงว่าเก็บน้ำยาจากสาย
เก็บสายสายเข้าเข้าเครื่อง เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วจบ
อื ม ทีนี้ก็คือ
อ่าครับ อันเนี้ยเราทำคันใหม่
เครื่องเครื่องเรามันเสร็จสิ้นละทีนี้เราก็ไป
เสร็จสิ้นแล้วรอก็รถคันใหม่เข้ามา
โอเคเดี๋ยวไปปิดฝาก่อน
นะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม
อ่า ฝาก่อน